สวัสดีครับ Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus ครับ ตัวนี้เรียกว่าสเปคตัวท็อปนะครับ แบบแบบว่า ให้หาเลยนะครับ บอกลูกค้าบอกว่าให้หาหน่อยเป้นะครับ หามาให้แล้วนะครับ หายากจริงนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับเพราะบอกเลยว่าเป็นตัวที่นะครับสเปคเทียบกับตัวท็อปเลยนะ ต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ ต่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E Plus ตัวตัวกลางนะ เป็นตัวกลางนะครับ และเป็นปี สิบแปด โฉมไม่ได้ change นะครับ คันนี้ ราคาก็ย่อมเยาเบาๆครับ สี่เก้าเก้า ครับ ไม่ใช่สี่ไม่ใช่สี่ร้อยนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะ ได้ปี สิบแปด ด้วย ได้ตัวหน้าหล่อพอดีเลยนะครับ นี่ตัวหน้าหล่อโลโก้แบบนี้ครับ ผมบอกนะ คันนี้คุ้มมากนะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้อีกนะครับ และเป็นปี สิบแปด ด้วยนะครับ พอดีเลยนะ รถเพิ่งเข้าครับ สภาพยังไม่สมบูรณ์นะ รถเนี่ยบอกเลยว่าเหลือปรับสภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวล้างสปา บิวชง ภายนอกภายในให้ เปลี่ยนของเหลวให้ บอกไปซักไปฟอกให้นะครับ ก็ เราขายรถเนี่ยเราจะเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ ไม่ขายตามสภาพแน่นอน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าต้องไปใช้ต้องคุ้มนะครับ ใช้งานยาวๆวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับ คันนี้เรทผ่อนเท่าไหร่ครับ ถ้าฟรีดาวก็ประมาณ เก้าพัน นะครับ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทนะ เงินเดือน หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ซื้อได้ อายุงานเกินหนึ่งปีนะ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้ครับ และเป็นตัวสีดำด้วย มีคันเดียวเท่านั้น ตัว E Plus นะครับ ชมหน้าชมตานะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีดำเงาสภาพเดิมนะครับ หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ รถบ้านจากอ่างทองนะครับ ทะเบียน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะ ทะเบียนนะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนใหม่นะครับ แต่ว่า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า คือเพิ่งออกไปเลยนะ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ นี่เพิ่งออกมาเลยนะครับ งวดนี้นะครับ รถนำโชคนะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิม body เดิมนะครับ กระจกมองข้างครับ โครเมียม ไฟเลี้ยวตัวมีพร้อมนะครับ ตัวนี้เรียกว่าของเดิมสภาพสวยงาม กระจกหน้าของเดิมครับ นี่จากศูนย์ฟิล์มก็ติดให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ แม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะ แม็กแท้ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ดอกยางยังใหม่ยังหนานะครับ ซุ้มล้อซุ้มโช้คเดิมๆครับ นี่เดิมนะ ยางเนี่ยก็เป็นยางปียี่สิบสามด้วยนะครับ ยางถ้าเปลี่ยนใหม่เองนะ บอกเลยมี สองหมื่น นะครับ ยางโยโกฮาม่านะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับกันสาดมีให้พร้อม ฟิล์มกรองแสงก็ติดให้ครบนะครับ เบ้ากันรอยมีครบพร้อมเลยไหมนี่กันรอยอย่างดีนะครับ ก็บอกเลยว่าถนอมเรื่องพวกริ้วรอยนะครับทำให้รถเนี่ยราคาตกยากนะครับ อ่า เบาะไม่มีไม่ใช่อะไรครับ ถอดไปซักไปซักไปล้างอยู่นะครับ เป็นจะเป็นเบาะหนังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังด้วยปกติต้องเป็นเบาะผ้านะ อันนี้หุ้มให้แล้วเป็นหมื่นนะครับ ส่วนโครงสร้างครับสภาพเดิมนะเม็ดอาร์สปอตเดิมๆครับนี่เห็นไหมเดิมสวยงามนะครับเดิมๆสภาพสวยเลยนะครับซอกประตูดูครับนี่เดิมเช่นกันนะครับ คอนโซลต่างๆนะครับกล่อง cool box มีให้นะครับมีเล่มพร้อมโอนครับนี่มีเล่มพร้อมโอนนะ ภาษีหมดยี่สิบเจ็ดกันยาหกแปดนะครับกรกฎาคมสิงหากันยาอ่ะสามเดือนพอดีนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถอะไรรถบ้านนะครับ อ่ารถบ้านนะสภาพเดิมสวยนะครับ อ่ารถรถบ้านครับเดิมๆเอาไปใช้งานกันได้นะครับ บอกเลยว่าปกตินะถ้าเป็นตัว E Plus แบบนี้นะครับต้องขายอยู่ประมาณห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้านะครับ คันนี้สี่เก้าเก้าเนาะ ก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับหัวน็อตเดิมสภาพสวยงามนะครับนี่เดิมๆหัวน็อตเดิม นะครับ ประตูเดิมเปิดปิดได้ปกตินะครับแล้วก็เบาะหลังนะครับเป็นเบาะหนังเนาะนี่เป็นเบาะหนังนะครับ ราคาตามสคบนะครับ สองจุดสี่ ตัว E Plus ครับไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะ รถคันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเดิมๆครับเบาะหนังกว้างโปร่งนั่งสบายไม่มีฝุ่นเนาะแบบนี้นะครับดูแลง่ายด้วยนะแล้วก็ตัวถังครับยกให้ดูหน่อยปึ๊บอ่ะตัวถังนะครับเดิมๆ ตัวถังเดิมประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับนี่สีเดิมโรงงานนะครับนี่เดิมๆแบบนี้ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนซื้อกระเป้สบายใจได้ครับ รถเดิมแน่นอนนะครับสี layer เท่ากันนะครับสปอตเป็นอาร์ทุกอย่างเดิมหมดเลยเห็นไหมนี่ครับเดิมนะ สนใจซื้อโทรมาเลยครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับซื้อเงินสดก็ได้นะครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับผมมีระบบวิ่งเซ็นนะครับถึงหน้าบ้านฟรีนะครับไม่ได้คิดตังอะไรนะไปวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับไฟท้ายเดิมๆสวยๆไม่แตกไม่ร้าวหลอดไฟฮอลโลเจนนะครับกันชนท้ายมีให้ครบนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องหลังมาให้นะครับครบพร้อมแบบนี้นะครับนี่ครบพร้อมแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมตะเข็บรอยต่อโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิม นะครับนี่สภาพสวยงาม นะครับนี่สภาพสวยงามนะ แล้วก็ตรงนั้นทุกอย่างเดิม นะครับ สภาพสวยนะครับ ท่อเดิมสภาพสวยงามนะครับท่อเดิมลูกหมากเดิม นะครับด้านใน นะครับ อ่ะ ด้านใน นะครับไมล์แสนแปดเนาะนี่ด้านใน นะครับสวยนะบอกเลยว่าสวยนะครับจอมีกล้องมีให้ครบนะครับมีจอมีกล้องให้ครบแบบนี้เลยนะครับมีจอมีกล้องให้ครบ นะครับอ่ารถเดิมสภาพสวย นะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าลืมบอกไปนะกระจกไฟฟ้านะครับสภาพคือรถยังไม่ล้างนะบอกก่อนเลย นะครับ แล้วก็อยากให้ดูพวกระบบแอร์กล้องหลังนะครับเข้าเกียร์ถอยหน่อยปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับมีกล้องหลังให้พร้อมแบบนี้ชัดแจ๋วเลยนะครับ มีกล้องหลังให้พร้อมนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ต่อได้ ซี ดี ฟังได้นะครับมีครบนะ ไปดูห้องโครงเครื่องกันนะครับสภาพเป็นยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ สภาพสวยสภาพเดิม นะครับ อันนี้เปิดระบบทุกอย่างนะครับ คอมมูคอมแอร์ทำงานทุกอย่างเลยนะ ไฟหน้าได้แบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เห็นไหมครับนี่ดูเวลาสตาร์ทนะครับจะมีไฟ daytime แบบนี้ให้ นะครับสวยคลิปสวยปิ๊งเลย นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับนี่สภาพเดิมๆนะสภาพเดิมนะครับ เครื่องเดิมเดินปกตินะครับ อ่าก็เรียกว่าถอดดูหมดเลยนะครับการก้าเห็นไหมเดิมๆนะครับเครื่องแน่นนะ คันนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูให้ใหม่ดีกว่าเดี๋ยวดูลูกใหม่ให้ลูกค้าดีกว่านะครับแผ่นเพจอยู่ครบครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบ ทุกอย่างเดิมซีลเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่เดิมๆสวยๆนะครับ ก็โทรมาได้ อาร์ แอล นะครับอยู่ครบ อาร์ แอล อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ คันตรงคันหน้าเดิมนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับชุดระบบเบรกน้ำมันเนาะนี่น้ำมันเบรกก็อยู่ครบแบบนี้นะครับ ซีลสภาพเดิมสวยนะครับแก้มดูเลยนะนี่ อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบเห็นไหม นี่ครับเดิม หัวนหัวน็อตเดิมนะครับฝาดูหน่อยนะครับตาปั๊มโอเคโตโยต้านี่คือฝาแท้นะครับเครื่องไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่ เครื่องไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับคันนงคันหน้าเดิมรถไม่มีชนนะครับรถไม่มีชนนะครับ ถ้าสนใจคันนี้โทรหาไปได้เลยนะครับแก้มเดี๋ยวรูดดูหน่อยนะครับเปิดดูนะครับ อ่าอันนี้พวกคราบรอยน้ำน้ำวงน้ำแว็กอะไรอย่างนี้นะน้ำยานะครับไม่ต้องตกใจ อาร์ ดับเบิลยู ฝาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ นะครับซื้อได้ครับก็ราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับบอกเลยว่าซื้อได้นะครับผ่อน แปดพันเก้าร้อย ถึง เก้าพัน บาท อ่าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับโทรหาไปได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ add ไลน์ดีมาได้เลยนะครับคันนี้เป็นตัว E Plus ด้วยนะครับได้เบาะหนังอีกคุ้มมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวแถม warranty นะครับในเรื่องของประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีหนึ่งปีนะครับสนใจโทรได้เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับทำอาชีพอะไรก็ออกได้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้นะ แล้วบอกเลยรถที่รีวิวให้ดูนะวันนี้ก็บอกเลยว่าเป้ตรวจให้แล้วนะครับซื้อได้นะ ขับแล้วนะครับบอกเลยว่าขับปกตินะครับขับดีตัว E Plus แล้วเครื่องมันทนด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถขวัญใจเลยนะขวัญใจเรียกว่าขวัญใจชาวบ้านนะครับเอาไปใช้งานไงก็คุ้มสวยสีดำนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ